กินสิริมงคลครับลูกลานกินแล้วสุขสำราญ
ไหน อ๋อชื่อชื่อเป็นมงคล
เออสุขสำราญเนี่ย
อืมโอเคมีสามที่ที่ที่จำหน่ายอยู่แล้วก็ทำเป็น
ครับครับครับ ทำเป็นถ้าทำบ่เป็นบ่อร่อย
เนาะ อร่อยเลยอืมบะลามบะลามบะลาม
เออบ่ลาม
บะลามก็ สวัสดีครับ สันสน ออนทัวร์ เที่ยว และกิจกรรม สวยงามมากครับคูเมืองเชียงใหม่ นะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปตลาด ประตูเชียงใหม่ คุณแม่นำโด่งไปนู่นแล้วเดี๋ยวเราตามไป ไปดูว่า ตลาดประตูเชียงใหม่มีอะไรน่าสนใจบ้าง ตลาด ประตูเชียงใหม่ คึกคักยามเช้า นะฮะตลาดที่นี่จะเปิดเร็วนิดหนึ่ง นะครับ ตลาดวโรรสตลาดต้นลำไยเขาเปิดสาย กว่าจะเริ่มทำได้ก็แปดโมงแต่ที่นี่ตีสี่แล้วมั้ง นะน่าจะตีสี่ ลงทุเรียนนิ่มไป ตลาดตรงนี้เขาเปิดเช้ากี่โมง
มันแล้วแต่แม่ค้าเขาเปิดตลอดค่ะ บางทีก็ บางคนก็ตีหนึ่งตีสองก็มาแล้ว
โอ้
ค่ะ อันนี้ของเรามาตีสี่ตีห้า
อ๋อ พอ สายหน่อย หมดแล้วก็กลับ
เก็บเที่ยงค่ะ
อ๋อประมาณนั้น
แล้วแต่แต่ละร้านไม่เหมือนกัน
แต่ร้านก็อยู่ประมาณอ๋อ โอเค โอ้คุณแม่ไปซื้อนู่นอีกแล้ว ลูกลานบัว ลูกลานบวดเชื่อม โอ้คุณแม่สนใจ
เคยกินนะลูกลานบวชอ่ะ
อ๋อเหรอเนี่ยเหรอลูกลาน
อ่านี่ลูกลาน
บวชสองหูนะ
นี่นะลูกลาน
เชื่อม
อ๋อชนิดนี้เชื่อม
ห้าสิบบาท
อ๋อเชื่อมนี้ห้าสิบบาท เนาะลูกลานบวช นู่นถ้าบวชต้องใส่กะทิใช่ไหม
อืม
อ๋อใส่กะทิอยู่นั่น นะอันนั้นคือบวช
ให้อย่างครับแจ้งดาสาบาทครับ
สามารถเอาไปใส่ได้แต่นี้เชื่อม เชื่อมโอเคพอเข้าใจถ้าเป็นบวชก็สามสิบ ถ้าเป็นเชื่อมก็ห้าสิบ ถุงละแถมกะทิฟรีอ่ะคุณแม่คุณแม่สนใจอะไรอ่ะ
อ๋อ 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 อ๋อ
เนี่ย
แล้วคุณแม่สนใจอะไร
บวชบวชค่ะ
เอาบวชหนัง
มันออกมาต้นมันตายนะ
อ๋อแล้วไปเอามาจากไหนเยอะแยะล่ะ
อ๋อ
ลำปางค่ะ
อ๋อลำปางมีต้นเหรอคะ
อ๋อลำปาง อืม
เอามาสองถุงก็ได้
ลูกแก่ๆเปิดลูกบักกำเอานอนให้เพื่อกินลำลำ หายากครับเวลามันเวลานี่นะมันห้องมันค้างอย่างจังอื้ออื้อเนี่ยมันเกิด
อืม
อ๋อ
ลูก เกิดลูกแล้วออกมาตายนะแม่ต้นมันอ่ะที่แจ้งงานหัวลีน่ะที่เบอร์ปูเป็นแถวนะ
อ้าว อ๋อ อ๋อ ลูกข้าแม่
ครับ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 ลูกทรพีเนี่ยเนี่ย
โอ้ลูกทรพีแบบนี้
เออเนี่ย
แต่กินแล้วเป็นสิริมงคลนะ
ครับกินสิริมงคลครับลูกลานกินแล้วสุขสำราญ
แหม
อ๋อเหรอ
อ๋อคน
เออสุขสำราญเนี่ย
สุขสำราญ
อ่าสุขสำราญ
คนท้องเขาไม่ให้กิน
อืมอ๋อ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แจ้งหัวลีนะครับ
เออ
พระเทพอนุรักษ์ไว้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นผลไม้อนุรักษ์นะของกินหาได้ยากแต่นี่นี่มันอยู่อุทยานอ่ะลำปางคน
อืม อืมอืมนานไหมคะเนี่ย
นานครับ มันล้างหลายเตื้อโลล้างหลายรอบถ้ามาล้างมาหมดมันมันเปรี้ยวอ่ะ
อืม อ๋อ
มันจะออกรสเปรี้ยวๆนี่แบบ
ล้างคั้นเค้นเค้นเพื่อเอารสเปรี้ยวออก
มันล้างเออเออรสเปรี้ยวออก
อ๋อเขาถึงจะเหลือหวานนะ
ทำยากถ้าคนบ่จ้างทำนี่แบบอร่อย
โอ้
อ๋อ
นี่นะ
ครับครับครับ
มันจะไม่อร่อย
มันมันมันบ่เป็นนะถ้าทำบ่เป็นนะ
ครับ
มันจะมีสามกาดที่อยู่อันที่ทาเป็นอ่ะคือกาดธานีนกาดกาดอยู่เชียงใหม่และกาดหลวง
อืม แล้วก็
กาดธานีน
ทานิน
และกาดตัวลำไยน่ะ
ต้นลำไยกาดหลวงอ
เออนั่นนั่นนั่นนะ
ืมโอเคมีสามที่ที่ที่จำหน่ายอยู่แล้วก็ทำเป็น
ครับครับครับ ทำเป็นถ้าทำบ่เป็นบ่อร่อย
เนาะ บ่อร่อยเลยบ่ลำ
เออบ่ลาม
บ่ลำก็
ต้นต้นต้นนะคะให้ดูต้น
หืม
ต้นต้น
นี่ต้นต้นต้นเขานะฮะนี่นี่ภาพต้นเขานะฮะเขาจะออกดอก
นี่นี่นี่
ใช้หัวหมูไหว้ไว้นะ
ออกลูก อ๋อต้องต้องเส้นไหว้ก่อน
พ่อนี่ไง
ไหว้หัวหมูก่อนจุดธูปจุดเทียนบอก
อ๋อเป็นไม้มงคล
นี่ไงพ่อพ่อลูก
อ๋อนี่ไงผลเขา โอเคโอเคขอบคุณมากเจนมาก
โอ้เป็นเขียวเลยเนาะ
อ๋อต้องเป็นด้วย
ข้างในจะแก่แก่แล้วบอกเป็นลูกบักกำ
เหมือนมะนาวเลยนะ
ถ้าเออ
ด้วย
มันต้องคาดครับมันต้องเลือกอ่ะ
นั่นสินั่นสิ
เอาเอาหนังสติ๊กยิงก่อนแล้วก็เอาลงมา
อืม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 
ถ้ามันอ่อนก็ลงได้
อ๋อคือหมายว่าให้เขาหล่นมาเพื่อมาดูว่าเขา
มันต้องโลนนะหนังสติ๊กยิงถ้ามันโหลนมาคือแก่ละกินมาได้ละ
พ่อ
อ๋อ
ต้องหนังสติ๊กยิงอะโล
พิสูจน์ก่อน
เออ
ว่า
ต้องผ่าดูก่อน
เนื้ออ่อนเอามากำลังเหมาะ
ครับ เออนั่นน่ะ
ที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อไม่หมดเลยนะสุดยอดเลยนี่ทำแล้ว
นี่นี่
อันนี้เชื่อม
เชื่อ
อืมสุดยอดได้ความรู้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยไม่รู้เลยนะเนี่ยถ้าแก่ไม่ต้องเอามาเลย
แต่แต่ถ้าเป็นสุพรรณนี่เป็นบาลานแข็ง
โอ้ หมายถึงว่ามันแข็งข้างในเป็นไต
เออมันเออนั่นมันแข็ง ลูกลานอันนี้ลูกลานหยวกนะถ้าเป็นของสุพรรณนี่จะเป็นลูกลานหิน
อ๋อ
เม็ดเล็กๆอ่ะ
แต่แข็ง
มันแข็ง
ไม่ลอยนี่เนื้อเนื้อ
ว่าลอยนี่หลายพัน
เขามีหลายพัน
ไม่ไม่ใช่ลูกชิ้นนี่จะถูกกว่าอันนี้โลต้องสี่ร้อยบาท
โอ้ โอ
นี่โลละห้าสิบบาท
้
ลูกศิษย์แถมอย่างหนึ่งลูกศิษย์อยู่ในป่ามันแข็ง
โอ้ มันแข็งมันแข็ง
อันนี้ห้าปีมีครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อจะออกลูกสิบกว่าปีอ่ะออกลูกแล้วมาตายเลยอ่ะ
โอ้หายาก ครับแปลว่ามันไม่ได้หาทานง่ายๆนะ
เออมัน
เป็นจังหวะ
การอนุรักษ์ไว้บ้างคะ
ภาพอนุรักษ์
ก็ที่ศรีภูมิเนี่ยพระเทพเขาไม่ให้ขึ้นนะ
อื
เทพเขาอนุรักษ์ไว้นะสองต้น
ม อืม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 
อยู่ที่ลำปางหมด
ครับ
กล้ามาบอก
อืม
ตายอ่ะ
ได้แม่ต้นมันตายก็ต้องมาเริ่มปลูกใหม่ห้าหกปี
หาทานยาก
หาทานยาก
ครับ แต่ถือว่าโอกาสโชคดีแล้วนะ
ครับครับครับ
วันนี้คุณแม่ไปได้สองถุงนะ
ได้สองถุงค่ะ
อือฮึ อืมสุดยอดเลยขอบพระคุณมากครับ
ได้สองถุงแล้ว
อันนี้ได้แล้วนะฮะได้แล้วลูกลานบวชสองถุงนะครับ
อ่าผมมาซื้อตลอดอะหาไม่มี <laughs> พูดไทย
ครับ ขอบคุณมากครับขนมเจ้านี้อร่อยมาก นะฮะ ลูกลานบวชลูกลานเชื่อมนะครับ อร่อยอร่อยนี่นะฮะลูกลาน อร่อยมาก ตอนนี้ก็บรรยากาศของตลาดประตู เชียงใหม่ ก็บาท นะฮะถุงเอ้ยแพ็คละสิบห้าบาททานแล้วร้อนท้องดี อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของตลาด ประตูเชียงใหม่ นู่นคุณแม่กำลังจับจ่ายอะไร อืมคุณแม่กำลังจับจ่ายอะไรอยู่ดูหน่อย
ยำขนมจีนปลาทูอันนี้นี่
อ๋อเนี่ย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 อ๋อ ยำขนมจีนปลาทู อืมคุณแม่ชอบ หมูแดดเดียวแล้วจำหน่ายไงเนี่ย
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทหมูแดดเดียว รสชาติจะออกแบบไหนอ่ะ หวานหวานเค็มเค็ม
ไม่มีหวานค่ะ
เค็มอย่างเดียวอ๋อเป็นหมูแดดเดียว ซึ่งเค็มนะฮะรสเค็มอันนี้
ถ้าหวานนี่มันต้องเป็นหมูสวรรค์
โอ้ อืมอืมอืมหมูหม้อเอ้ยไม่ใช่แหนมหม้อ อ่าแหนมหม้อนะครับ ไส้อั่วเนาะ
เจ้า
ไส้อั่ว นี่นะถ้าเป็นแหนมหม้อกิโลละสองร้อยสี่สิบ นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดประตูเชียงใหม่ นะครับมีของหลากหลายมาก นะฮะ สนใจอะไรอีกแล้วเนี่ย
ชีวภาพนี่ฆ่าเชื้อพยาธิแล้วค่ะ
ฆ่าเชื้อพยาธิแล้วค่ะ โอเคค่ะ ใส่เข้าใจแล้วค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
แหนมพยนต์นะ
อ๋อแหนม
ร้อยสี่สิบค่ะ มัดร้อยสี่สิบ
อืมแหนมป้ายย่น
สี่บาทค่ะ
คุณแม่สนใจแหนม
อันนี้นะอยู่ในตู้เย็นจะหลายอาทิตย์ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้มาใหม่นะคะเพิ่งมา ทำต่อเมื่อวาน ไปลดอีกเหรอกำไรอันละบาทถูกค่ะสามโลร้อยก่อนถูก วันนี้สองร้อยค่ะหมู
แม่ค้าก็บ่นนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้หมูราคาขึ้น
อันเนี้ยพ่อมันฆ่าเชื้อแล้ว
อืมอืมฮะ สนใจเหรอ
ไอ้ฉันกินได้ยัง
โอเค
ไม่สุกก็ฆ่าเชื้อเหมือนกัน
อันนี้เขาฆ่าเชื้อแล้ว
ทานดิบได้เลย
แต่ถ้าไม่ฆ่าเชื้อเนี่ยมันมีตัวยาก
ใจ หมู เอ้ยแหนมหน่อ แหนมก้า แหนมป้ายย่น นะฮะ
อันนี้น้ำจีนน้ำเงี้ยวเอาไหม
จีนน้ำเงี้ยวทานตรงนี้เหรอ
จะกินตรงนี้หรือไป
โอ้ที่นี่ก็ได้
กินนี่เหรอ
ดีทีเดียวขนมจีนน้ำเงี้ยวไปดูหน่อยสิ นี่ อ๋อ
จ้าจ้า
อันนี้เรียกว่าน้ำเงี้ยวนะครับ นี่น้ำเงี้ยว
โรใส่ได้
อันนี้ก็ดู เงี้ยว แล้วแต่จะเลือกว่าใส่กระดูกหรือไม่ใส่กระดูก นะคุณแม่สนใจ ขนมจีน น้ำเงี้ยว ขนมจีนนะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว แม่ได้แล้ว
เดียวนะคะสองตัน
อืมจีน สองเจ้าเลยนะอยู่คู่กันฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ แม่ใส่แล้วนี่ได้มาแล้ว ขนมจีนน้ำเงี้ยวคุณแม่ลำบ่
ลำกัน เจ้า ลำเจ้า
ลำลำนักนัก
ลำแต่แต่
ลำแต่แต่
แต่แต่เจ้า
แต่ครับขนมจีนน้ำเงี้ยวของอะไรร้านวิไลนะ ร้านวิแม่ใจอะไร คืออะไรอ่ะเรียนเหรอ คุณแม่สนใจทุเรียนเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ถ้าคุณแม่สนใจอ่ะ ว้าว
เอาเปล่า
ตามเจ้า
หน้าปลาข้าวเหนียว
อ๋อหน้าปลาเหรอข้าวเหนียวหน้าปลา
ข้าวเหนียวหน้าปลาห้าบาท
โอ้ไม่แพงเลยหาด้วย
ซื้อหน้าปลาไปอย่างเดียวนะ
อ๋อเหรอ ได้มีหลายอย่างได้ ขนมข้าวเหนียวหน้า ปลาไปแล้วแต่นี่ก็น่าทานนะอันนี้เท่าไหร่เนี่ยเท่าอ๋ออันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอันนี้สิบบาทนะคุณแม่
ห้าบาทพออย่ากินเยอะ
ข้าว อืม ทั้งตลาด
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ